สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด กรรมของรัฐธรรมนูญมีชัย เล่นงานประยุทธ์แล้ว บทบาทพรรคเล็ก บทบาทของน้ำพยุงเรือ ก็อาจจะล่มเรือได้เหมือนกัน การเคลื่อนไหวเพื่อจัดปาร์ตี้การเมือง ไม่ว่าจะเป็นณบ้านป่ารอยต่อ ไม่ว่าจะเป็นณสโมสรราชพฤกษ์ สะท้อนอะไรในทางการเมือง สะท้อนถึงการแยกและแตกตัว สัมผัสได้ในความรู้สึกหวั่นไหวอันเนื่องแต่การสำแดงพลังของบรรดาสสในพรรคการเมืองขนาดเล็ก เกรงจะก่อผลสะเทือนในเดือนพฤษภาคม จึงไม่เพียงแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องให้ความใส่ใจ หากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็มิอาจนิ่งดูดายได้ จำเป็นต้องจับตาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า การขยับของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจึงทรงความหมายคำสัญญาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจึงต้องล้างหูรับฟัง ที่ระทึกที่สุดย่อมเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องยอมรับว่าการทะยานขึ้นมามีบทบาทไม่ว่าจะเป็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ไม่ว่าจะเป็นสสจากพรรคขนาดเล็ก เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนั่นก็คือรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ อันเป็นนฤมิตกรรมแห่งการสืบทอดอำนาจจากสมองก้อนโตของนายมีชัยฤชุพันธ์และคณะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีไซน์มาเพื่อพวกเรา มิใช่เพราะรัฐธรรมนูญหรอกหรือที่ก่อให้เกิดสสบัญชีรายชื่ออย่างที่เรียกว่าปัดเศษ ตั้งแต่นายไพบูลย์นิติตะวันถึงนายแพทย์ระวี มาชมาดล มิใช่เพราะรัฐธรรมนูญหรอกหรือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจึงมีบทบาท เป็นบทบาทในการรวบรวมบรรดาสสจากพรรคการเมืองขนาดเล็ก สร้างปรากฏการณ์ขานชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในเดือนมิถุนายน แล้วในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอย่างไร ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงเกิดปรากฏการณ์อันเรียกว่าปาร์ตี้ซ้อนปาร์ตี้ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านป่ารอยต่อ ไม่ว่าจะเป็นที่สโมสรราชพฤกษ์ หรือแม้กระทั่งตามเซฟเฮาส์และโรงแรม เป้าหมายก็คือการเอาอกเอาใจให้คำมั่นสัญญาต่อบรรดาสสจากพรรคการเมืองขนาดเล็ก หวังดึงปรากฏการณ์เดือนมิถุนายน ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง ให้หวนกลับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รวมถึงความเอาการเอางานของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เนื่องจากพลานุภาพเมื่อเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อาจจะเป็นเป้าหมายหนึ่ง ขณะที่ในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจจะเป็นไปอีกเป้าหมายหนึ่ง ถามว่ารัฐธรรมนูญนี้ดีไซน์เพื่อพวกเราจริงละหรือ หากย้อนกลับไปศึกษาบทสรุปของถังไท่ จงฮ่องเต้ แห่งต้าถังก็จะประจักษ์ในความเป็นจริงทางการเมืองได้เด่นชัด น้ำพยุงเรือได้ น้ำก็ล่มเรือได้ น้ำในที่นี้ย่อมครอบคลุมถึงบทบาทของพรรคการเมืองเล็ก เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นคำเตือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยตรง งานนี้มีหน้างายเพื่อไทย ซัดกลับประยุทธ์ ผลงาน แปด ปี ล้มเหลวทุกด้าน สิบ เรื่อง ผลงานชิ้นโบดำ หลังประยุทธ์ลั่น ผมทำงานมาเท่าไหร่ อะไรสำเร็จมาบ้าง ไปเทียบดูก็ได้ ไปเทียบมาเลย แปด ปี สิบ ปีที่ผ่านมา ไปเทียบผลงานกับผมมาเลย โดยเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม นายพัชระ นาริปพันธ์ กรรมการบริหารและคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยได้กล่าวว่า ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจได้อ้างว่าทำงานมาเท่าไหร่ อะไรสำเร็จมาบ้าง อีกทั้งยังท้าให้เทียบผลงาน แปด ปี สิบ ปี จึงอยากให้พลเอกประยุทธ์ได้หันกลับไปมองผลงานที่ตนเองได้ทำไว้ ซึ่งมีแต่ความล้มเหลวทั้งนั้น โดยอยากจะนำตัวเลขเศรษฐกิจที่พิสูจน์ได้ชัดเจน มาชี้ให้พลเอกประยุทธ์ได้สำนึก โดย แปด ปีที่ผ่านมาเป็นความล้มเหลว หรือเป็นผลงานชิ้นโบดำของพลเอกประยุทธ์อย่างปฏิเสธไม่ได้ มีอยู่ สิบ เรื่องดังนี้ หนึ่ง เศรษฐกิจไทยขยายตัวได้ต่ำสุด โดยเศรษฐกิจไทยตลอด แปด ปี ขยายตัวโดยเฉลี่ยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้น ซึ่งเป็นการขยายตัวเศรษฐกิจที่ต่ำที่สุดในทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเลย ทั้งๆที่พลเอกประยุทธ์ใช้งบประมาณจำนวนมหาศาล และใช้เงินมากที่สุดมากกว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมา โดยใช้เงินงบประมาณไปแล้วมากกว่า ยี่สิบ ล้านล้านบาท สอง หนี้ประเทศ หรือหนี้สาธารณะของไทย สูงสุด จะทะลุเกิน สิบ ล้านล้านบาทในไม่ช้า สาเหตุมาจากการแจกเงินสเปะสปะ ใช้เงินแล้วเศรษฐกิจไม่ขยายตัว ใช้จ่ายเงินในงบทางการทหารที่เพิ่มมาตลอด และซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์อย่างมาก ซึ่งไม่ได้สร้างผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจไทยเลย สาม หนี้ครัวเรือนพุ่งสูงสุดเกือบถึง สิบห้า ล้านล้านบาทแล้ว เพราะครัวเรือนไม่มีรายได้จากภาวะเศรษฐกิจไทยที่ขยายตัวต่ำมาตลอด ประชาชนจึงต้องสร้างหนี้กันมากขึ้น ทั้งนี้ยังไม่รวมหนี้นอกระบบที่สูงขึ้นมากด้วย สี่ หนี้เสี่ยงจะเสียสูงที่สุดถึง สอง ล้านล้านบาท ทั้งนี้ยังไม่รวมหนี้เสี่ยงจะเสียในธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ ซึ่งหากรวมจะยิ่งทำให้หนี้เสียเพิ่มขึ้นอีกมาก หนี้เสี่ยงจะเสียนี้จะกลายเป็นหนี้เสียในที่สุด ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังบริหารเศรษฐกิจของประเทศแบบนี้อยู่ ห้า คนไทยจนมากที่สุดถึง ยี่สิบ ล้านคน ตามที่พลเอกประยุทธ์ จะแจกบัตรคนจนรอบใหม่ คนจนไม่ได้หมดไป เหมือนที่เคยคุยโวไว้ ทั้งนี้คนจนของไทยเพิ่มขึ้นมาตลอดทุกปี ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ทำการปฏิวัติเข้ามาแล้ว ไม่ใช่เพิ่มขึ้นเฉพาะช่วงวิกฤตไวรัสโควิด โดย World Bank แถลงว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประเทศไทยมีคนจนเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดห้า ล้านคน และมาซ้ำเติมมีคนจนเพิ่มขึ้นจากช่วงวิกฤตการณ์ไวรัสโควิดอีก หก ประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดจนขึ้นอันดับหนึ่งของโลก คนไทย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีทรัพย์สินรวมกันเท่ากับ หกสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินรวมของทั้งประเทศในสมัยพลเอกประยุทธ์นี้ เจ็ด คนไทยเจ็บและตายมากที่สุดจากการบริหารจัดการวิกฤตการณ์ไวรัสโควิดที่ผิดพลาดของพลเอกประยุทธ์ ขนาดทุกวันนี้คนเจ็บคนตายก็มีเพิ่มขึ้นทุกวัน แปด การศึกษาของไทยตกต่ำที่สุดเกือบรั้งท้ายของกลุ่มประเทศในอาเซียน อีกทั้งความสามารถแข่งขันของไทยได้ลดลงทุกด้าน เก้า มีการทำร้ายและจับกุมผู้เห็นต่างมากที่สุด ตั้งแต่หลังการปฏิวัติจนมาถึงหลังการเลือกตั้งแล้ว ขนาดนายพิชัย นาริพพันธ์ที่วิจารณ์เศรษฐกิจที่ย่ำแย่และก็ย่ำแย่จริงๆ ยังถูกเรียกตัวถึง สิบสอง ครั้ง และพลเอกประยุทธ์ยังนำมาพูดเป็นเรื่องเล่น ทั้งที่เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล และละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง และ สิบ การทุจริตมากสุดจากดัชนีวัดความโปร่งใสนานาชาติ ปรากฏว่าประเทศไทยมีอันดับการคอร์รัปชันแย่ลงมาตลอด ห้า ปีติดต่อกัน จากอันดับที่ เก้าสิบหก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ลงมาอันดับที่ เก้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงมาอันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง ลงมาอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนลงมาถึงอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นยังมีอีกหลายเรื่องที่พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศล้มเหลวจนประชาชนเดือดร้อน ผสานกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่พิสูจน์ถึงความสามารถที่จำกัดของพลเอกประยุทธ์ และพิสูจน์ความล้มเหลวของระบบที่ไม่ได้สะท้อนความต้องการของประชาชน แทนที่จะทำให้ประเทศเพิ่มเสถียรภาพ แต่กลับอ่อนแอลงอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจะกลับมายืนอย่างสง่าได้ ต้องรีบเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนผู้นำและพัฒนาระบบการเมืองที่สะท้อนถึงยุคสมัยและตอบโจทย์ของประชาชนให้ได้ทุกภาคส่วน นายพัชระกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชนและประชาชาติธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี